กี่แบบกันแล้วครับตอนนี้กี่แบบกันแล้ว อ่ะงี้พี่เขียนพื้นฐานรอไปก่อนพวกเราก็เขียนกันไปก่อน ไอ้แบบเริ่มต้นน่ะมันง่ายอยู่แล้วก็ยังไงครับเริ่มจาก โซ่ตรง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ หักมาเหลือ พี่เขียนตรงนี้กันจะได้ไม่ต้องเปลืองที่ เหลือ ซี เจ็ด มีกิ่งตำแหน่งที่สองกิ่งตำแหน่งที่ สามกิ่งตำแหน่งที่ สี่หมดแล้ว นี่คือหนึ่งกิ่งหมดแล้วนะครับตำแหน่งที่ห้าไม่มี ถัดมา เป็นแบบโซ่เหลือหก กิ่งสองกิ่งจะมีสามเคสคือ C เดียวกันก็ไล่มาอ่ะ C เดียวกันขยื่นมาครับ ไม่ได้แล้วนะแล้วก็คนละ C คนละ C ก็มีสองสาม สองสี่ สองห้า โอเคไหมเสร็จยังมีอีกนะ สามสี่ ถูกไหมครับสามห้ามีไหม สามห้ามีไหมสามห้า ไม่มีนะสามห้าจะเหมือนสองสี่นะครับ ก็จะหมดแค่นี้ ที่ที่พี่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยแค่พื้นฐานแค่สอง C นะยังไม่ครบ ยังไม่มีสองชั้นเลยนะเธอ อันนี้แบ่งกันแบ่งกลุ่มก่อน คนละ C ไอ C เดียวกันคนละ C แล้วเดี๋ยวจะมีสองชั้นอีก สองชั้นก็จะเป็น ตำแหน่งที่สามปั๊บนี่สองชั้น ได้แบบเดียวเนาะ เพราะสองชั้นเลื่อนตำแหน่งที่สามกับสี่มันก็เหมือนกัน กี่แบบแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแบบ นี่ยังไม่เข้าสามกิ่งเลยนะ นี่มีแค่สองกิ่งอยู่นะ เดี๋ยวก่อนแค่สองกิ่งนี้พวกเราก็เขียนกันไม่ครบแล้วใช่ไหม ขาดอันไหนไปครับดูดีๆแล้วเราเรียกเราเรียกนี้ว่าสองสามสองสี่สองห้าสามสี่ เราจะมีชื่อเรียกนึกออกไหมเรียกตามชื่อมันอะเวลาอ่านชื่อก็อ่านว่าสองสี่สองสามไดเมทิลสองสี่ไดเมทิลสองห้าไดเมทิลใช่ไหมเราก็เรียกมันตามชื่อ อ่ะถัดมา พี่จะเริ่ม C สามแล้วนะเอ้ยกิ่งสามกิ่งแล้วนะ ก็โซ่ก็จะเหลือห้า ถูกไหมครับ กิ่งสามกิ่งเราจะเล่นเคสใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวเคสผสมค่อยมาเล่นเคสใหม่ก็คือมีอะไรบ้าง ฮะ คนละ C ทั้งสามอันก็นี่กันได้อันหนึ่งแน่ คนละ C เห็นปะได้ละหนึ่งอัน ถัดปุ๊บอะไรครับ ซ้อนสามชั้นได้ไหมครับ ซ้อนสามชั้นไม่ได้เพราะว่าซ้อนสามชั้นต้องเกาะตำแหน่งที่สี่ก็ข้ามมา กิ่งในกิ่งเธอก็ list ดูสิมีมีที่จดไว้กิ่งในกิ่งก็ได้อย่างนี้ถูกไหม เอ้ยกิ่งในกิ่งได้ เฮ้ยแต่กิ่งในกิ่งตัวเนี้ย อันไหนเป็นโซ่หลักครับ
อันไหนก็ได้
มีเราต้องให้นี้เป็นโซ่หลักนะ อ้าวแล้วถ้าเราให้อันนี้เป็นโซ่หลักไปทางขวาแล้วตอนนี้กิ่งนี้จะอ่านยังไงอ่ะ เรามันมีวิธีอ่านนะครับแต่แบบนี้มันเดี๋ยวมันจะไปซ้ำเราไม่เอา พี่กำหนดไว้ว่าการที่จะทำซ้อนสามชั้นหรือกิ่งในกิ่งต้องอยู่ตำแหน่งที่ สี่เป็นต้นไปใช่ไหมงั้นแบบเมื่อกี้เราจะไม่เอาก็เหลือกรณีที่เป็นลูกผสมถูกไหมครับเคสที่หนึ่งก็คือ ลูกผสมคืออะไรบ้างอ่ะผสมมาผสมอะไรก่อนดี คนละ C ผสม C เดียวกันอ่ะคนละ C ผสม C เดียวกันนี่ได้หนึ่งแบบเห็นไหมหรือ C เดียวกันอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม คนละ C ผสม C เดียวกันเห็นปะ หรืออย่างนี้ก็ยังได้ อันนี้เรียกว่าสองสองสามเห็นปะ แบบนี้เรียกแบบสองสองสาม แบบนี้เรียกสองสามสามแบบนี้เรียกสองสองสี่ แต่มาแต่ละชื่อมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกัน คนละ C ผสมสีเดียวกันไปแล้วได้สามอัน ผสมแบบอีกแบบหนึ่งคือ คนละ C ผสมสองชั้น คนละ C ผสมสองชั้น ไอตัวสองชั้นต้องอยู่ตำแหน่งที่สามถูกไหมครับก็จะได้แบบหนึ่งนะ อันนี้แหละจะเป็นแบบตัวเมื่อกี้ที่เราไม่เอาไง ไอตัวกิ่งในกิ่งมันจะมาซ้ำกับตัวนี้เราถึงไม่เอากิ่งในกิ่งเพราะแบบนี้ชัดเจนกว่า นะเสร็จปุ๊บมีอะไรครับ เป็นเรื่องเลยผสมอีกแบบหนึ่งคือ สองชั้นผสม C เดียวกัน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบ มีอีกไหม มันมีอีกแบบหนึ่ง นึกไม่ออก อีกแบบหนึ่ง ฮะ ใช่เราต้องหัก ซี สี่ อีก หมดแล้ว ซี สี่ พี่มาตรงนี้แล้วกันเนาะ ทำไมครับ ซี สี่ มันก็จะเกิดจากการผสมเคสต่างๆแต่มันได้แค่กรณีเดียวเรารู้อยู่แล้วไงตัวนี้ ก็จะได้ทั้งหมดสิบแปดตัว เราต้องหักไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมคือถ้าเรามีระบบเราจะไม่หลงไม่ลืมไล่ครบทุกตัว โอเคนะครับ งั้นระบบแบบไม่มีพันธะคู่เราได้แล้วนะระบบอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นพันธะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรามาอ่านชื่อกันนิดนึงก่อนทวนนิดนึง ไล่มา อ่านพร้อมๆกัน ออกเทน สอง สองเมทิลออกไว้ เฮป สามเมตร สี่เมตร สองสองไดเมทเฮกเซนใช่ไหมเอออันนี้ สามสามไดเมทิล สองสาม สองสี่ สองห้า สามสี่ สามเอททิลเฮก เซน สองสามห้า ไตรเฮ้ยสองสามสี่ไตรเมททิลเพนเทน ตามนี้เลยสองสองสามสองสองสองสามสามสองสองสี่อันนี้ ดีๆนะ สามเอสสองเมตร เพน สามเอสสามเมตร นี่ไปพูดกับเพื่อนสามเมตรอะไรวะ <laughs> อันนี้ล่ะ สองสองสามสามเตตระเมทิลบิวเทนโอเค อ่ะมาถึงพันธะคู่บ้าง พื้นฐานตรงนี้ได้แล้วก็จะมาทำพันธะคู่ได้ ซี สี่ เอช แปด ครับอันดับแรกเราก็เขียนแบบเดิมก่อนเนี่ย แล้วเราก่อนเราจะหักกิ่งเราต้องทำการอย่างหนึ่งคือเลื่อนพันธะคู่ครับ พันธะคู่หนึ่งแห่งเลื่อนมาเป็นตรงกลางได้ไหมนี่อย่างนี้ นะครับ แล้วเราค่อยหักกิ่งมาต่อ ก็ได้แบบเดียวอ่ะจบแล้วได้สามแบบ เพราะว่าพันธะคู่อยู่ตรงกลางจะหักกิ่งมาต่อไม่ได้ถูกไหม เออ อ่ะ ซี ห้า เอช สิบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าทำ ซี ห้า เอช สิบ เลย ซี ห้า เอช สิบ ทำเลยครับทำเลย เขียนเองก่อนแล้วค่อยเงยหน้าดูนะ มีใครได้มากกว่าห้าแบบบ้างครับ มีไหม มีแบบนี้ไหม หักเป็น C มีไหม แขนเกินคาร์บอนยังมีแค่สี่แขน นะ ก็ได้แค่ห้าแบบเนาะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ เสนอมาได้นะครับ อ่ะ ไหนมาอ่านชื่อสิ